ครับตัวนี้เป็นรอก daiwa spin matic นะครับ ตัวนี้เป็น GS 800 นะครับ ตัว GS เขาก็จะเป็น ตัวนี่ครับ เป็นแกน 2 ชั้นนะครับ ตัว GS เป็นแกน 2 ชั้นนี่ เปิดให้ดูกันข้างใน สองชั้นแบบนี้ครับ แกนใหญ่นะครับ แกนใหญ่ 2 ชั้น เสียง ก็เป็นรอก ขนาดเล็กแต่มีความแข็งแรงสูงนะครับ ราคามันก็เลย แล้วมัน หายากด้วยครับนี่ ตัวหมุนนะครับ หมุนลื่นๆครับ หมุนไม่มีเสียงของแบริ่งนะครับนี่ บอลแบริ่งเงียบกริบเลยนะครับนี่ครับผม ตัวนี้ก็จะมีการกลับก็จะมีเสียงการกลับแบบนี้นะครับนี่ เป็นปกติครับนี่แขนพับได้ พับ เก็บ knob หมุน knob หมุนใช้งานได้ปกติ หน้ารอกเปิดแข็งแรงครับ roller หมุนทำงานนะครับ roller นี่ทำงานอยู่นะครับ หมุนนะครับนี่ใช้งานได้ปกติทุกระบบครับผม ตัวนี้ก็จะหมุนนุ่มลื่นเงียบ smooth ดีครับเนี่ย ไม่มีเสียงบอลแบริ่งนะครับนี่ ก็อาจจะมีหนืดนิดนึงเพราะว่าเก็บแล้วจะระบีหนืดเดี๋ยวหยอดน้ำมันไป นี่ครับ ครับผม ครับ ก็ริ้วรอยก็มีบ้างครับ แต่มันเป็นรอกที่ว่า <coughs> รอกขนาดเล็ก แข็งแรง ปูน2ชั้น ราคามันก็เลยจะสูงนิดนึงนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูครับนะครับ